อีกเพียงไม่กี่สัปดาห์ก็จะเข้าสู่เทศกาลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในการจับจ่ายใช้สอย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกซื้อของขวัญของฝากให้แก่กัน กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ จึงได้จัดงานแสดงสินค้าเทศกาลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนำสินค้าและบริการที่มีคุณภาพดี จากผู้ผลิตผู้ส่งออก ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กว่า เจ็ดร้อย คูหา มาจัดจำหน่ายในราคาพิเศษ ภายใต้คำขวัญ Happy Gift Fair สองพันสิบหก ของขวัญปีใหม่ช่วย เอส เอ็ม อี ไทยจากใจผู้ให้ถึงผู้รับ ซึ่งคาดว่าจะสร้างเม็ดเงินสะพัดภายในงานไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาท งานแสดงสินค้าเทศกาลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับเป็นงานสำคัญอีกงานหนึ่ง ที่จะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อช่วงปลายปี และมีส่วนช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ในช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่ ให้ได้จับจ่ายซื้อสินค้าในราคาพิเศษ เพื่อเป็นของขวัญของฝาก ตลอดจนช่วยปลุกกระแสความนิยมใช้สินค้าและบริการของไทย ให้กว้างขวางขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการขยายโอกาสทางการค้า และการส่งออกของไทยไปยังตลาดต่างประเทศได้อย่างยั่งยืน
ช่วยประชาชนชาวไทยนะคะเทศกาลปีใหม่ที่จะได้ซื้อของขวัญในราคาถูกนะคะที่จะช่วยเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการที่จะช่วย ให้ผู้ให้ คนไทยเนี่ยได้เห็นสินค้าไทยนะคะที่ผลิตในเมืองไทยแล้วก็มีคุณภาพดีแล้วก็ในราคาที่เรียกว่าช่วยเหลือประชาชนไทยนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่าช่วยให้ เอส เอ็ม อี ไทยนะคะได้มีแหล่งที่จะขายสินค้า
ภายในงานได้มีการนำสินค้าและบริการที่มีคุณภาพมาจัดจำหน่ายในราคาพิเศษ ลดสูงสุดตั้งแต่ร้อยละ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ อาทิสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน ของขวัญ ของชำร่วย เสื้อผ้า เครื่องหนัง รองเท้า ผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงาม ผลิตภัณฑ์โอท็อป เครื่องประดับ ธุรกิจท่องเที่ยวและอื่นๆ ซึ่งถือได้ว่างานแสดงสินค้าเทศกาลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นงานที่ครบครันที่สุดของปี ที่มีสินค้าให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อเลือกหากันอย่างหลากหลายด้านประชาชนที่ได้เข้าร่วมงานก็ได้เลือกซื้อเลือกหาของขวัญของฝากที่มีหลากหลายประเภทและครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทอาหารและเครื่องดื่ม เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน ผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงาม รวมถึงมองว่าสินค้าที่นำมาจัดจำหน่ายมีราคาที่สมเหตุสมผล
ก็ดีค่ะของเยอะน่าเดินนะคะ แล้วก็ของจากที่พี่สำรวจมาราคาก็ไม่แพงมากค่ะ อยากเชิญชวนก็คือมีหลากหลายนะคะ มี พี่เห็นเดินผ่านของกินก็มีอาหารมีเครื่องดื่มแบบหลายภาค มีอาหารใต้มีอาหารเหนือค่ะ แล้วก็ ของโอท็อปแล้วก็สินค้าของแต่ละแต่ละจังหวัดด้วยอะค่ะ
ดีครับงานมีของให้เลือกเยอะครับเพิ่งเดินเข้ามาก็ได้เต็มรถละ <laughs> ใครไม่เคยมาก็อยากจะให้ลองมาเดินดูงานนี้นะครับผมว่าได้ของปีใหม่น่าจะได้ครบกันทุกคนนะครับในครอบครัว
สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานแสดงสินค้าเทศกาลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งท้ายปีเก่าได้ที่อาคาร หนึ่งถึงสี่ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา